สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในชั่วโมงนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ พี พี ทำช่องสองหกสามนะครับ มาทำและวันนี้มาแนะนำสำหรับหลายๆท่านนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง แท็บเล็ตนะครับ ดูนะครับสภาพของแท็บเล็ต เครื่องที่ไม่ได้ใช้นาน ชาร์จแบตหรือเล่นจนหมดหมดเกลี้ยงนะฮะไม่สามารถที่จะชาร์จแบตเข้าวันนี้จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้เห็นและก็นำไปใช้ได้เองก่อนที่จะถึงมือช่างนะครับเครื่องนี้ พอดีของลูกชายนะครับเล่นเล่นแล้วก็ มันก็จอมันแตกมั่งร้าวมั่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้นานทิ้งไว้ หลังๆมาคิดได้นะอยากจะเอามาใช้คืนแต่มีปัญหาคือเรื่องแบต พอเราทิ้งไว้นานนะครับแบตมันก็หายไปมันหมดชาร์จยังไงก็ไม่เข้าเปิดเครื่องยังไงก็ไม่ติด ผมก็เลยมาแนะนำหลายท่านนะครับอย่าเพิ่งเอาทิ้งนะครับอย่าเพิ่งเอาไปแลกไข่ไก่อย่าเพิ่งไปแลกคู่ถังกะละมังนะครับเก็บไว้ก่อนเอามาทดลองดูทำได้นะครับไม่ยากนะครับ ไม่แทบจะไม่ลงทุนอะไรมากมายนะครับมีแค่อุปกรณ์ที่จะใช้งานก็คือหนึ่งแหละตัวแท็บเล็ตที่เราทิ้งเอาไว้นานที่ใช้งานไม่ได้ชาร์จแบตยังไงก็ไม่เข้าเปิดยังไงก็ไม่ติดนี่คือหนึ่งชิ้นที่เราจะใช้งานนะครับ สอง คือไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันวิเศษอันนี้ใช้งานได้ สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับ <laughs> เชื่อเหอะอ่านี่คือไม้จิ้มฟันหรือจะเป็น ในสิ่งที่เราต้องใช้คือไดร์เป่าผม ถ้าท่านมีนะครับหรือไม่มีก็หาอุปกรณ์อะไรที่มีความร้อนนะครับมา ทดลองทำผมแนะนำเอา น่าจะหาง่ายที่สุดคือไดร์เป่าผมหรือเป็นที่อะไรที่ไว้เป่าความร้อนนะครับหาได้ก็ไปหายืมเขาก่อนก็ได้นะครับมาทดลองดูได้นะครับแล้วก็สายชาร์จ แล้วก็กรรไกรหรืออะไรที่ไว้ตัดนะครับเอากรรไกรนี้ก็แล้วกันนะพอดีกรรไกรตัดสายไฟนี้ไม่ค่อยคมนะครับเก็บไว้ไม่ต้องใช้ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือเอาไว้ตัด ตัดไม้อืมไม่ได้ตัดตัดเล็บนะฮะ อันนี้มาใช้งานเดี๋ยวจะมา แนะนำกันแล้วกันนะครับวิธีง่ายๆนะครับหลายๆท่านมีปัญหาเกี่ยวเรื่องแท็บเล็ตปล่อยทิ้งไว้เป็นนานปีสองปีสามปีแต่ยังสภาพยังโอเคอยู่ คือปัญหาคือชาร์จไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ได้ บางทีเปิดขึ้นมาปุ๊บ เสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บมันจะมีขีดสีแดง เห็นไหมฮะมี มีขีดสีแดง ชาร์จทิ้งไว้ยังไงก็ไม่เข้านั่นแหละนะปัญหาของมันและหลายท่านลองแล้วมันไม่หายวันนี้แนะนำแนะนำคุณ ในชั่วโมงนี้คลิปนี้นะครับง่ายๆนะครับแก้ปัญหาสำหรับแท็บเล็ต แต่ส่วนของมือถือผมไม่มั่นใจนะผมยังไม่ทดลองแต่ผมทดลองกับเครื่องนี้กับ แท็บเล็ตที่ไม่ได้ใช้งานนานชาร์จมันไม่เข้าแล้วก็ชาร์จเข้าไปแล้วก็มีแต่ รูป เหมือนก้อนถ่านนะครับมีขีดสีแดงแล้วก็ไม่ขยับอะไรเลยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะครับ เริ่มเลยเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้ อันดับแรกนะครับคือไม้จิ้มฟัน เราก็ตัดปลายก่อนนะครับ คลิปสั้นๆนะครับชั่วโมงนี้ทำให้ดู เราก็ตัดปลายตัดปลายอย่างนี้นะครับมีกรรไกรก็ได้ใช้มีดอะไรก็ได้นะครับที่มีอยู่ใกล้ๆตัวของเรานะครับตัดเลยครับตัดอย่างเงี้ยให้มันด้านหนึ่งแหลมด้านหนึ่งตู้อ่าแล้วก็ใช้ค้อนเคาะเลยนะครับเหมือนเดิมครับ เคาะแค่นี้นะครับเคาะแค่พอมันแบนๆ ที่จะที่เราจะมาใช้งานนะครับนี่ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวขยับมอง อาจจะมองไม่ค่อยเห็น มองก็เห็นเนาะอ่าไม่เป็นไรก็จินตนาการเอาอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ เคาะให้มันแบนเรามีค้อนหรือไม้อะไรสักอย่างก็ได้นะที่มันสามารถเคาะได้จัดการลองทำดูนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มต้นเลย แท็บเล็ตของเราไอ้ตัวนี้ ไว้ใช้งานคือ ปัดฝุ่นนะครับ เราก็แหย่เข้าไปปัดฝุ่นอย่างเงี้ย ปัดฝุ่นปัดขึ้น แหย่ลงไปแล้วก็ปัดขึ้นแหย่ลงไปปัดขึ้นด้านซ้ายด้านขวาวนแคะไป อ่าแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นให้ฝุ่นมันออกจาก ตัวนี้นะครับปัดออกให้หมดก่อนบางทีมีเศษข้าวเศษอะไรของเด็กๆเล่นนะเศษขนมหรือเป็นเศษผ้าหรือฝุ่นละอองต่างๆนะครับเข้าไปอุดตันก็ทำให้ชาร์จไม่เข้า อันนี้ก็เริ่มต้นนะครับเขาก็ด้านแหลมแล้วก็แค่ขึ้นด้านข้างกดแหย่ลงไปปุ๊บเขี่ยเขี่ยเขี่ยแล้วก็แค่ขึ้นมา แหย่ขึ้นไปอ่าประมาณนี้นะครับน่าจะเข้าใจเนาะ ประเภทนี้อย่ามาใช้งานนะครับเกี่ยวกับเรื่องเศษเหล็กหรือพวกเข็มพวกอะไรที่อย่ามาแค่นะอันตรายมากอาจจะทำให้เครื่องเราเสียหายได้ ผมแนะนำ ไม้จิ้มฟันดีที่สุดนะครับ ใช้แปรงแปรงได้ไหมแปรงก็ถือว่า ไม่ดีฮะ ก็ได้นะแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดีที่สุดคือไม้จิ้มฟันนี่แหละครับง่ายที่สุด ทดลองดูนะครับปัดฝุ่นเอาตัวนี้คือฝุ่นฝุ่นที่ อ่ามันเก็บไว้นานหรือว่าลูกเล่นอย่างเงี้ยมือเศษฝุ่นที่ติดมากับไอ้เวลาเราวางอะไรมันจะมีติดเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำความสะอาดปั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 ดส่วนนี้ก็ได้นะครับให้มันสะอาดเรียบร้อยนั่นคืออันแรกนะครับ แล้วมาแล้วไดนี้มาทำไมอ่ะนี่คือสำคัญเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ใช้เปิ๊บอ่ะ เป็นไดไว้ปรับความร้อนนะครับ เดี๋ยวทดลองไดก่อนนะครับ ลืมนะฮะ อ่าไม่ติด อืม อ่าอย่างเงี้ยปรับปรับให้มันร้อนนะครับ มันจะมี มันจะมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะนะครับแล้วก็ อันนี้อย่าเพิ่งไปเสียบชาร์จแบตนะครับเอาแท็บเล็ตของเรานี่แหละขึ้นมา มาวางไว้แล้วก็เป่านะครับ ปรับอุณหภูมิให้มันร้อนนะครับ พอเป่าไปได้สักพักหนึ่ง พอเป่าจนกว่ามันจะจับดูแตะดูเรื่อยๆว่ามันร้อนหรือยังถ้ามันร้อนก็ถือว่าใช้งานได้เป่าประมาณสัก สามสี่ นาทีนี้ก็น่าจะเป่าได้นะครับไม่ต้องกลัวนะเรื่องมันจะระเบิดตอนแรกผมก็กลัวนะครับว่ามันจะระเบิดเพราะมันเจอความร้อน นี่คือมันจะช่วยงานเราได้เยอะคืออุณหภูมิความร้อนจากไดร์หรือว่าเป็นเครื่องที่เป่าให้มีความร้อนนะครับเราก็สามารถเป่าไปอย่างเงี้ยเป่าไปเรื่อยๆเป่าให้มันร้อนพอร้อนได้ที่นะครับ พอมันร้อนได้ที่ตั้งเวลาไว้ประมาณสักสองนาทีหรือสามหรือสี่นาทีหรือว่ามันร้อนแล้วหลังจากนั้นก็เอามาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จัดการเลยครับเสียบเข้าไปชาร์จแบตนะครับชาร์จแบตเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บ อืมสวมให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เปิดเครื่องปุ๊บ อ่าขึ้นมา เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเครื่องนี้ก็ใช้งานได้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับนี่ หลังจากเครื่องที่เราใช้งานไม่ได้ทิ้งไว้นาน เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับเวลาเราใช้งานนะครับเปิดขึ้นมาบางบางเครื่องนะครับมันจะเป็น แถบสีแดงๆ เป็นเหมือนรูปฐานนี่แหละมันจะมีแดงๆแต่มันไม่เข้าทำยังไงก็ไม่เข้า หลังจากนั้นนะครับลองมาทดลองดูนะครับคือการใช้งานของมันคือ เรื่องเป่าความร้อนไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันก็ทำได้นะเปิดเครื่องขึ้นมาได้โดยที่เราไม่คาดคิดที่จริงผมเอาไปให้ช่างร้านมือถือนะครับให้เขาทำให้ พอดีเขาบอกว่าโอ้พี่อย่าไปซ่อมเลยซื้อใหม่ดีกว่าอืม พอดีจอมันก็แตกด้วยแล้วก็ชาร์จสายชาร์จมันเข้าไม่ได้ ไฟก็ไม่เข้า ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรผมซื้อสายชาร์จมาก็แล้วกันเอาชุดมาเดี๋ยวผมจัดการลองแก้ไขดูอีกทีหนึ่งพอดีได้ความรู้มาจากไต้หวันนะครับพอดีเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันเขาแนะนำมาหลังจากนั้นก็ลองทดลองดูนะครับ เป่าประมาณสักสองนาทีสาม สามนาทีอย่าเกินห้านาทีก็แล้วกันนะครับบางทีมันอาจจะอันตรายแต่ ทดลองแล้วอยู่ความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่พอมันร้อนปุ๊บ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> มันติด จากเครื่องที่เราไม่ได้ใช้งานมาตั้งนานเออมาทำได้ไงเออแต่ก็ลองได้ฮะไม่เสียหาย ก่อนที่จะไปถึงมือช่างแต่บางทีไปให้ช่างก็ทำนี่เขาก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดปัญหามันแค่ฝุ่นประมาณนี้ฝุ่นแล้วก็เขาอาจจะคิดค่าบริการไม่แพงแต่ถ้าเกิด มันมีปัญหามากๆเงี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนที่ตรงตูดมันตรงที่ชาร์จนะครับอาจจะราคาก็คงจะพอสมควรเนาะหรืออาจจะเป็นที่อะไรมันเสียหลายๆอย่างเบื้องต้นนะครับทดลองดู มันจะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันตัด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 แล้วก็ทุบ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 มาแล้วก็มามาปัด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 ตรงนี้นะครับปัดที่ช่องช่องเสียบของเรานะครับปัดให้มันสะอาดหลังจากนั้นก็ใช้ไดใช้ไดนะฮะไดของเราเนี่ยไดเป่าผมทั่วไปนี่แหละมาเป่าเป่าด้านด้านหลังนะครับเป่าด้านหลังให้มันอุณหภูมิร้อน ได้ประมาณสักสองหรือสี่นาทีประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เสียบสายชาร์จแบตแล้วก็กดเปิดขึ้นมาปุ๊บอ่านะคือใช้งานได้นะครับสงสัยยังไงก็สอบถามเข้ามากันแล้วกันเนาะไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าทิ้งนะฮะเสียดายกลับมาดูแลรักษามันคืนใช้งานได้นะครับบางทีจอมันแตกแล้วก็สามารถกดเปิดฟังเพลงได้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณมากสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ